ปลานิลใหญ่หรือเปล่าวะ เอ้ยปลานิลเว้ย
เออปลานิลนะ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมช่อง โอ Fishing Channel นะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดอีกแล้วนะครับผม ก็หลังจากเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานมาทั้งสัปดาห์นะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับ มีโอกาสได้มาออกหมายตกปลาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็มาออกหมายที่คลองทวีวัฒนานะครับ พุทธมณฑลสายสามนะครับผม ใต้สะพานข้ามคลองนะครับ ก็หมายนี้ ก็เป็นครั้งที่สี่แล้วครับที่มานะครับผม เอาเหยื่อน้ำหมักผลไม้นะครับ ที่หมัก ที่ผมก่อนที่ผมลงคลิปก่อนหน้านี้ไปนะครับผม นี่ครับ น้ำหมักผลไม้นะครับ ก็เบ็ดที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นเบ็ด เบอร์สองนะครับ เบ็ดชินุเบอร์สองนะครับ เกี่ยวมันหมูหมักนะครับ เบ็ดสองดวงนะครับ ก็อากาศวันนี้ค่อนข้างเย็นนะครับลมแรงนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยครับ ก็แปลกดีเหมือนกันครับผมเดือนเมษาหนาวนะครับ อากาศครึ้มๆนะครับวันนี้ก็ไม่รู้ว่า จะมีแต้มให้นานาได้รับชมหรือเปล่านะครับ ส่วน วิธีทำ น้ำหมักผลไม้นะครับเดี๋ยวผมจะปักลิงก์ให้นะครับใต้คอมเมนต์นะครับก็ สามารถเข้าไปรับชมได้นะครับวิธีการทำนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับวันนี้อากาศ เปลี่ยนแปลงครับลม นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมให้ไปชมวิธีผสมเหยื่อก่อนดีกว่าครับ ครับ สำหรับเหยื่อน้ำหมักนะครับผมน้ำหมักผลไม้นะครับ ซึ่งก็หมักมาได้ห้าเดือนเต็มๆแล้วนะครับผม สีสันมันก็จะออกมาลักษณะนี้นะครับอันนี้คือได้ที่แล้วนะครับผม ยิ่งหมักนานยิ่งดีนะครับ ส่วนผสมของเราในวันนี้นะครับ ก็ จะมี ยำโลนะครับ เป็นของค่ายไหนก็ได้นะครับผม หนึ่งถุงนะครับ อัตราส่วนนะครับ แล้วก็ ลำละเอียดนะครับหนึ่งถุงเช่นเดียวกันนะครับ ขนมปังป่นนะครับ ใส่หมดเลยนะครับ ก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะครับผม ทีนี้เราก็จะใส่น้ำหมักผลไม้นะครับ อัตราส่วนก็ สองทัพพีนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะครับ พอมันเข้ากันแล้วนะครับเราก็ นี่นะครับ กะทินะครับเป็นของยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ก็กะทิจะนำไปผสมที่หมายเลยนะครับตอนนี้เรายังไม่ผสมนะครับ ก็จะหมักไว้ประมาณสองคืนครับกำลังดีเลยครับผม เรียบร้อยครับผมไปตามหาปลาหมานกันเลยครับ ครับเดี๋ยวพาชมบรรยากาศรอบๆหมายนะครับ ครับ ของทวีวัฒนานะครับผมวันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับ ก็มีน้าๆนักตกปลาค่อนข้าง อบอุ่นนะครับผมเนี่ยเจ้าถิ่นชูสองนิ้วแล้วครับ <laughs> มาทีไรเจอทุกทีครับผม ครับ
เยี่ยมครับ
ของจริงครับทีเด็ด ถ้าเหยื่อสูตรไหนไม่กินถามน้าแกได้ครับผม <laughs> ของนี้มันกินยังไงนะครับ <laughs> ครับ
เนี่ย
อ่า หมานี้ไม่มีเหงาครับผม ปลากินเป็นเวลานะครับ
อ่า
ก็ประมาณนี้ครับผม ปลาหมานมาแล้วครับผม แต้มแรกครับ
ถ่ายเลยนะเดี๋ยวผมจะปลาใหญ่จะถ่ายผมด้วยนะ
ได้ได้
เอาแล้วถ่ายเร็วถ่ายเร็ว
แต้มที่สองมาแล้วครับ มันหมูเต็มปากอีกแล้วครับผม แต้มที่สามมาแล้วครับผม กินมันหมูนะครับ แต้มที่สี่แล้วครับ กินเบามากครับผม ใสก็ ใสปลาเกลือครับ
แค่สองคัน
อย่าเพิ่งลงดิ
เห็นอะไรตะกร้อไงเออถ้าผ่านตรงนี้นะปลอดภัยละ
นี่ครับ เจ้าถิ่น <laughs> ยกโชว์หนะครับ
ตัวที่สองครับตัวที่สองครับผม
โชว์กล้องโชว์กล้องหน่อย
เหยื่อลำน้ำแตกครับ ลองลองลอง ที่สองเขาที่สองเขา เทคนิคเทคนิค
ปลาเข้าแล้วครับผม
โอ้ยเหยื่อยังไม่แตกเลยดูดิเหยื่อดีไม่ดีดูดิ
กินดีแล้วครับผม
เหยื่อดีจริง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาละเอาละเอาละมาแล้วครับมาเข้ามาครับ ตัวที่หกตัวที่หก ของโอฟิชชิ่งครับผมไม่ผิดหวังครับคนนี้ครับผมมาแล้วครับ มาแล้วครับโอฟิชชิ่งครับผมคนนี้ครับ เหยื่อเขาเหยื่อลงน้ำไม่แตกแต่ปลากินดีมากครับผมดูครับเหยื่อยังเป็นก้อนๆ
ผลไม้ด้วย
ดูครับผมดู
เดี๋ยวยังไม่แตกเลยครับผม
แต่เหยื่อเขาดีมากครับ
มันหมูหมักทำงานอีกแล้วครับ
อ่า
กินอยู่คันเดียวๆครับผม เพิ่งจะโยนเหยื่อลงไปเองนะครับผม
สี มันไม่ฟาว เราเราเราตกกับปลาเราไม่ตกแข่งไม่ฟาว ครับ ถ้าไม่ตกแข่งกับฟาวเสียหลายตัว
มาติดๆเลยครับ เอา
ตัวใหญ่หรือเปล่าอย่าเอาอย่าเอาตัวสี
ลอกลั่นเลยครับปลาอะไรเอ่ย
อย่าเอาสีดำมานะ
<laughs> กองเชียร์ลุ้นอยู่ครับ
ปลานิลใหญ่หรือเปล่าวะ เอ้ยปลานิลเว้ย
เออปลานิลนะ
โอ้ยลากแล้วน่ากลัว
เนี่ ย <laughs>
โอ้
หมุนยากไปไม่เป็น
ลากมันเต็มเลย
โอ้ของพี่ก็ไปไม่เป็นเลย
เดี๋ยวน้องก็รู้สึกมันอ่ะ โอ้ยโอ้ยเขาก็รู้สึกของเรานะ เออเราว่าเขาไม่ได้ ไอ้เขียวไง
มาเรื่อยๆครับผม วันนี้อากาศปิดนะครับปลาเข้าห่างๆนะครับ ก็ ไม่ถือว่าห่างมากนะครับก็พอได้วัดอยู่ครับ
กินแล้วครับกินแล้วครับ โอ้เจ๋งเว้ย ยืนท่านี้ก็ได้เว้ย
ไซส์มินิครับ
ไซส์มินิ ตัวไซส์มินิมันจะเป็นตัว นี่ครับเหยื่อมะม่วงครับเหยื่อมะม่วงตัวแรก
ไซส์ครับเหยื่อ
เนี่ยเนี่ยเอาเอาเข้ากล้องหน่อยไซส์มินิเอากล้องหน่อย เป็นเป็นเป็นคนดูนะจริงๆ อ่าดูดูดูคุณลุงครับมาเลยมาเรื่องนี้
เปลืองฟิล์ม
ดูคุณลุงไซส์มินิครับคุณลุงมา
โอ้ย
เหยื่อมะม่วง
เหยื่อมะม่วงครับทุกไซส์ครับ
มีใครให้เล็กกว่านี้ไหมอ่ะ
ครับผม
ไม่มีครับ ไม่มีใครได้เล็กกว่านี้แล้วครับ
ใส่สวยๆเลยครับ
มันไม่มันไม่ลอยน้ำไง อะไรให้น้ำมันไป
เอาหัว
อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะโอ้ย
ขึ้นเงินกันมา
ลืมแล้วลืมแล้ว
พูดเนี่ยเขาไม่ลืมเลยเขาจำได้เลยเนี่ยเขา เมื่อเช้านี้ไปบ้าน
สามเที่ยวแล้ว
เมื่อเช้าไปบ้านเขาจะไปเอาเหยื่อ
เออ
ไม่ได้เอา
ตะโกก็มีครับ
เอาเอาเราให้อย่างเดียวเลย
ใช่ครับ
เรามีเรามีทีมให้เขาเล่นไฟใหญ่ ติดรางวัลไงมีเอามา
ครับ ตอนนี้ก็ บ่ายสองห้าสิบแล้วนะครับ ก็ถึงเวลาเก็บเบ็ดแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปชมผลงานวันนี้กันครับ ใส่ประมาณสิบกว่าตัว ผลงานวันนี้ครับผม ประมาณสิบ กว่าแต้มได้อยู่ครับ อากาศปิดนะครับวันนี้ แดดไม่มีเลยครับครึ้มทั้งวันเลยครับผม นี่นะครับ คลองทวีวัฒนานะครับ มาซ้ำได้ครับนะนะ ก็ อย่าลืม ช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยนะครับ ถ้ามาแล้ว ใสสวยนะครับปลานิล ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ จะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ